เขาไม่ได้เขียนไว้
เอาแล้วถูกไหมอ่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนไว้เพราะว่าเขาไปชื่อเป็นภาษาอังกฤษอันนี้เขาไม่ได้เขียนไว้ว่าลงที่ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เขาให้มาเอาผ้าส่งกระสอบใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้ลงไว้ แต่ว่าเขาบอกให้มาเอาผ้าเพราะว่า
อ๋อ
ใช่ใช่อยู่ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรไปเลยพอถึงก็บอกว่ามาเอาผ้า
ดิบทำไมดิบรู้ว่าของลูกค้า ฮะ ทำไมรู้ว่าของคนนี้
แล้วเราคนเดียว
แล้วเราคนเดียวเหรอ
เพราะเอาไป
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณค้ามาชมรีวิวกันต่อนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ชุดนอนนะ ชุดนอนผ้าคอตตอนนะจ๊ะป้ายนี้ Lady Nightwear Cotton นะคะ Lady Nightwear Cotton นะ ชุดนอนผ้าฝ้ายนะคะ อืม อืม เดี๋ยวดูก่อนนะคุณลูกค้าว่าตัวนี้มันจะเป็นเดรสล้วนหรือว่ามันจะมีชุดคลุมปนมาด้วย แต่ส่วนมากมันน่าจะเป็นเดรสนั่นแหละ ส่วนมากมันชุดนอนผ้าคอตตอนอ่ะเขาชอบทำเป็นกระดุมแบบ กระดุมยาวนะคะแม่ วิตัวนี้สวยดีนะ เป็นสีขาวแบบปักเป็นงานปักอ่ะแต่ปักได้ขาวอ่ะ มันเป็นงานปักนะคุณลูกค้าเนี่ย มันเป็นงานปักนะคะแต่เขาปักด้วยด้ายขาว เห็นไหม นี่เหมือนผ้านี่เลย เหมือนผ้าถุงอ่ะ <laughs> ลายเหมือนผ้าถุง อ่ะมันก็จะมีทั้งเดรสแล้วก็เป็นแบบ ชุดคลุม แต่ส่วนมากก็จะเป็นงานเดรสซะส่วนใหญ่นะคะ ได้ได้ค่ะได้ ตัวนี้สวยดีนะ โอ้มีขวดกุชชี่ด้วย ชุดนอนคนรวย <laughs> กุชชี่กุชชี่ อันนี้เป็นชุดนอนผ้าคอตตอนนะคะ ชุดนอนผ้าคอตตอนเด้อ น่ารักอะตัว โอ้มีวิกตอเรียที่ห้อยป้ายด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คุณลูกค้าจ๋า โอ้รอบบ่ายนี้คอมเมนต์ขึ้นเยอะ เมื่อเช้าคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะ เครื่องเนี้ย มี งานวิกตอเรียห้อยป้ายมาด้วยนะจ๊ะ ของวิกตอเรียนะ เออมันมีเสื้อด้วยนะคุณลูกค้า มันมีเสื้อด้วย นึกว่าจะมีแค่เดรสกับเสื้อคลุม มีแนวเสื้อมาด้วย อันนี้มีงานปักด้วยนะคะ นี่ ช่วงตรงนี้งานปักโอ้ยสวยนะ ส่วนมากมันก็จะเป็นงานเดรสนะคุณลูกค้า ส่วนมากเลย มีปนชุดคลุมแล้วก็ ไอเสื้อมาเล็กน้อย ว่าอันนี้ออกแนวเป็นแบบชุดนอนวินเทจ ลายดอกไม้แล้วก็แบบ คอเสื้อเหมือนเดรสได้อยู่นะเนี่ย เป็นแบบเดรสใส่เที่ยวได้อยู่นะ ว้าว เหมือนชุดคนจีนเลย เหมือนกีเผาอ่ะ นี่เป็นชุดคลุมนะคะ ชุดคลุมมีนะแต่มันปนมาน้อยนะคุณลูกค้า อันนี้เป็นชุดคลุม อันนี้ก็เป็นงานปัก อันนี้เป็นงานปักนะจ๊ะ แต่ปักแบบ น้อยหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น ชุดคลุม ว้าว อืม สุดคลุมสุดคลุม โอ้อันนี้มีหมวกด้วย เป็น ชุดนอนที่มีฮูด ดูลึกลับเนาะ ใครเขาใส่หมวกเขานอนด้วยนะโอ้ แต่สวยนะ เป็นเดรสสวยนะ ดอกเดซี่ เจ้าดอกเดซี่ อ๋อนี้มีแนวแบบเป็นสายเดี่ยวด้วยเด้ ป้ายนี้ปกติจะไม่ค่อยมีนะ ถ้าเป็นแบบชุดนอนผ้าคอตตอนอะ เพิ่ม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  อีสีชมพู เรียบเรียบน่ารักน่ารัก ตรงนี้น่ารักมากเลย ตรงนี้นะคุณคะ เป็นงานปัก กินส้มตำจัง ตัวนี้นะรหัส เอ็ม เอ็ม ศูนย์สี่แปด นะจ๊ะชุดนอนผ้าคอตตอนนะ งานเดรสค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ปนงานที่มันเป็นชุดคลุมเล็กน้อยไม่เยอะเลยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ เสื้อมันมีปนเสื้อมาด้วยเมื่อกี้เห็นแค่สองตัวน่าจะหลงมาแหละเสื้อ โรงงานน่าจะใส่มาผิด ว้าว ชุดนอนที่แบบคุณหญิงคุณนายเขาชอบใส่นะ เป็นชุดนอนที่แบบใส่สบายนะคุณลูกค้าผ้าแบบนิ่มมาก อ่ะคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลย งานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ เอ็ม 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 ศูนย์สี่แปด นะคะเป็นชุดนอนผ้าคอตตอนนะคะชุดนอนผ้าคอตตอนเน้นเป็นงานเดรสนะเน้นเป็นงานเดรสซะส่วนใหญ่มีเสื้อคลุมปนมาบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้เยอะแล้วก็ในกระสอบเนี้ยมันมีเสื้อติดมาสองตัวคิดว่าน่าจะหลงมานะคะน่าจะหลงมาเฉยๆทางโรงงานเขาน่าจะใส่มาให้ผิด หลงมาสองตัวนะคะจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนึงนะตัวนี้สี่สิบกิโลนะคะ สี่สิบกิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนึงรีวิวจะส่งให้ฟรีรับเป็นรถสามร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ป้ายเต่านะคะอันนี้ป้ายเต่านะ